ครับและขณะนี้ นะฮะสิงโตนะครับนะลูกปู่ย่าอุดรธานีนะครับนะหรือว่าสิงโตอุดรธานี ได้เดินทางมาถึงนะครับนะบริษัทอุดรเจริญศิลป์1968นะครับนะจำกัด ครับและจะทำการกราบคารวะและบูชา นะครับเพื่อเป็นการรับองค์พระเจ้านะครับขององค์ปู่ย่าอุดรธานีนะครับทำการแสดงโชว์ นะครับ ครับเรามีสิงโตน้อยหรือว่าลูกสิงโต นะครับแล้วก็พ่อแม่สิงโตมาเป็นขบวนใหญ่โตมโหฬาร ครับการที่จะนำสิงโตมาทำการแสดงโชว์หน้าร้านหรือมาเชิดหน้าร้านนั้น เขาบ่งบอกสถานะนะครับนะว่าบ้านนั้นนั้น ครับยิ่งใหญ่มโหฬารมีสัตว์มงคลทั้งหมด12ตัว นะครับนะมาอำนวยผลโชคผลชัยให้พรถึงหน้าบ้านเลย นะครับ นะครับก็กราบขอบคุณด้วย ครับกราบขอบคุณด้วยนะครับนะ ครับขอทางรถด้วยนะครับนะ ครับและขอต้อนรับครับนะนายกไก่ครับคุณกิติกรพิพัฒนานนท์นะครับนะ ได้เดินทางมาถึงที่บริษัทอุดรเจริญศิลป์1968จำกัดครับเป็นที่เรียบร้อยครับ และเป็นยงวงโยธวาทิตครับของน้องๆอุดรวิทยานะครับนะนี่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยครับน้องๆของเรา ครับความสามารถ ครับเยาวชนตัวน้อยๆนะครับนะทำการแสดงครับสิงโตกินส้มในอ่างน้ำไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะเสียงปรบมือดังๆทั้งสองคนนะครับนะ ดูความสามารถของเขาว่าจะนำส้มมามอบให้นะครับเจ้าของบริษัทอุดรเจริญศรี1968ได้หรือไม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนะวันนี้ นะครับนะในงานแห่ นะครับปู่ย่าอุดรธานีของเรานะครับนะ เอาน้ำมนต์ไปก่อนน้ำมนต์ไปก่อน นี่นะครับนะเป็นความสามารถของน้องๆนะครับนะ ลูกหลานอุดรธานีนะครับนะทุกท่านนะครับที่ มีใจรักในการเชิดสิงโตหรือขนบธรรมเนียมประเพณีของจีน นะครับโดยคนไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นะครับนะ ครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมดีๆเป็นการเชิดสิงโตที่สวยสดงดงามครับหรือที่เขาเรียกกันว่าสิงโตพื้น นะครับนะสิงโตโบราณนั่นเองนะครับนะและก็นำของมงคลครับคือส้ม ใส่จิบนะครับนะถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับที่มามอบให้กับท่านเจ้าของบริษัทอุดรเจริญศรี1968นะครับนะคุณปูนะครับเป็นนะครับ การอำนวยอวยโชคอวยภัยครับตบมือนะครับนี่นะครับนะเคี้ยวด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะ ครับ นี่สำลอกออกไปใบหนึ่ง <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่แน่นี่แน่ ไม่ธรรมดาลูกหลานอุดรนี่ดู นะเห็นกินอยู่ลูกเดียวฮะแต่สำลอกมาอีกลูกหนึ่งนี่เขาบอกว่าเหลือกินเหลือใช้นะครับนะเหลือกินและเหลือใช้ นี่ครับลูกหลานปู่ย่าอุดรธานีหรือลูกหลานเต่านั้นโยเต่านั้นคณะกรรมการนะครับนะศาลปู่ย่าอุดรธานีฝีไม้ลายมือไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยนะครับนะ นี่นะครับเมื่อเช้านี้สิงโตหญิงของอุดรก็โชว์ไปแล้วเหมือนกัน นะครับนี่เป็นสิงโตชายนะลูกหลานปู่ย่าอุดรธานีทุกท่านครับรับอีกหน่อยครับรับอีกหน่อยนะครับนะและยินดีต้อนรับครับท่าน นายกไก่คุณปิติกรทีทัศนานนท์นะครับนะจะเดินทางมาถึงที่นะครับบริษัทอุดรเจริญศรี1968จำกัดนะครับนะ ดูนะครับฝีไม้ลายมือของน้องๆไม่ธรรมดานะครับนะ การเชิดนั้นสุดยอดครับ นะ กำลังหนุ่มครับนะเล่นได้หลายไม้ นะ ครับรับครับข้าวเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย นะครับนะเสียงปรบมือนะครับนะเป็นกำลังแรงใจกันด้วย ครับอุดรเจริญศรี1968จำกัดครับนี่ดูไหว้ สวยไหมครับนี่
นะครับโดยการบริหารงานของเฮียปูนะครับผมก็ขอให้นะครับธุรกิจของท่านนะครับกำไรร้อยล้านพันล้านทุกๆปีนะครับผม
ครับ ครับผม ไม่เป็นไร นี่แหละครับสไตล์สิงโตโบราณครับอุดรธานีไม่แพ้จังหวัดใดในประเทศไทยนะครับและความสวยสดงดงาม และการเชิดหัวสิงโตที่เข้มขลังและ นะครับมีมนต์ขลังของการแสดงครับ
ขอเสียงตบมือนะครับใครตบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนครับ
นี่ครับไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลง อีกหนึ่งผลงานการแสดงขอโทษนะ ฮะหนึ่งผลงานการแสดงนะครับนะ
นะครับก็ นะครับเป็นคณะสิงโตของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับในการบริหารงานของเฮียน้อย
ฮะ
นะครับเป็นนะครับคณะกรรมการสมัยที่ 75
ครับผม
นะครับแล้วก็
ครับอันนี้ ต่อตัวนะครับนะขอโทษด้วย ก็เป็นการเพิ่มรุ่นขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ขอบพระคุณไปยังเฮียเต้ยกับเฮียจิวด้วยนะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นผู้บริหารหรือว่าควบคุมการแสดง
ครับขอบคุณเพจชุมชนคนรักสิงโตไทยนะครับนะ
และสยามและแดนสตอรี่ครับ
และเพจของศาลเจ้า ปู่ย่าอุดรธานีนะครับ และเพจมะเดี่ยวด้วยนะมะเดี่ยวไม่รู้กลับหรือยังมะเดี่ยว
ชมครับสิงโตกึ่งกายกรรมการต่อตัวภาคพื้นครับคณะสิงโตศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับ
และนี่คือลูกหลานอุดรธานีครับอย่าลืมให้กำลังใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันด้วยครับ ฮะไม่ธรรมดาครับบอกตรงๆว่าอร่อยแน่อยากดูอร่อยกว่านี้วันที่7นะครับนะเต็มรูปแบบหรือว่าเต็มสูบ ดูครับ ตบมือ โอ้ยยืนบนหัวด้วยเฮ้ย โอ้โห ช้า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 ไอ้หนู เอ้ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยเอาเหยียบบนหัวอีกเอา โอ้โห ตบมือดังๆตบมือดังๆตบมือเอาไว้ โอ้ ยตบมือ โอ้โหคอมันทำจากอะไรวะคอมันก็แข็งด้วย เอายังไงยังไงยังไง เอาตบมือจ้าตบมือจ้า
สุดยอดครับนี่นะครับลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีครับศาลเจ้าปู่ย่าครับนี่
ครับ ใช้เวลาซุ่มซ้อมนับแรมปีแล้วกว่าจะได้แบบนี้นะครับนะเพื่อแสดงให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรได้ชมกัน และบอกตรงๆวันที่7ไม่ผิดหวังนะครับนะไปดูกันสวยสดงดงามมาก นะความแปลกใหม่ความยิ่งใหญ่อลังการของสิงโตปู่ย่าอุดรธานี นะไปชมกันให้ได้ ใครไม่ได้ไปดูจะคุยกับใครเขาไม่รู้เรื่อง
ใครตบมือดังขอให้สตังค์เยอะๆครับผม ขอบคุณไปยังบริษัทอุดรเจริญศรี1968 จำกัดนะครับการบริหารงานของเฮียปูนะครับ แล้วต้องขอกล่าวขอบคุณนะครับไปยังท่านนายกไก่นะครับท่าน สุนทรทีฆคณานนท์นะครับเป็นนายกนะครับของเป็นนะครับท่านประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรสมัยที่ 46 ด้วยนะครับผมขอกล่าวขอบคุณด้วยนะครับ
สมัยที่เท่าไหร่นะ
76
อ๋อนะครับนะ
ขอท่านนายกเทศมนตรี
โอ้โห งานย้ายควบสองตำแหน่งแล้ว เป็นทั้งเทศมนตรีเป็นทั้งนายกด้วย
ชมการต่อตัวกันต่อ
อีกทั้งหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง
เดินเข้ามานิดนึงครับ
ไอเราก็ลุ้นสิงโตจนพูดผิดพูดถูก
ท่านนายกเทศมนตรี
ครับกราบประทานอภัยท่านด้วยนะครับนะอย่าเพิ่งถือโทษโกรธเราสองคน
การต่อตัว 6 ชั้นครับคณะสิงโตศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับ
พอแล้วมันเกินแบงค์ไปแล้ว
ดึงเลยครับดึงแรงๆครับ
ดึงเลยลูกดึง เอาดึงลงมาเลยเอาไม่เอาตังค์ด้วยเว้ย
ไม่เอาตังค์เป็นห่วงชีวิตตัวเองก่อนตังค์เอาไว้ที่หลังเดี๋ยวลงมาเอาก็ได้
ขอตังค์เดี๋ยวลงมาเอาก็ได้นะ ขอบคุณด้วยนะครับนะ ครับ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับขอบคุณเฮียปูด้วยครับที่ให้ขวัญ
ด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรี ด้วย ครับ
ครับ
ท่านนายกไก่นะครับท่านให้ความเมตตามานะครับท่านลูกหลานนะครับผม ขอกราบขอบคุณมากนะครับ
ลูกหลานอุดรธานีล้วนๆครับ
จากไทยแลนด์เลอรันครับเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
ถอยหลังนิดนึงลูกถอยหลังนิดนึง
ขอแทนด้วยนะครับ เฮ้ยบ้านใครวะเนี่ย
บ้านของเฮียปูบ้านเฮียปูบ้านเฮียปูเอง
มีใครอยู่ มีบ้านใครนะ
บ้านของเฮียปู
เอาบ้านของเฮียปูเดี๋ยวต้องแวะเข้าไปดูหน่อยว่าเฮียปูเขาอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ บ้านของใครวะเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าบริษัทอุดรเจริญศรีบ้านใครวะเดี๋ยวเข้าไปหาเจ้าของหน่อยไปอวยพรกันหน่อยวันนี้เป็นเวรวันดีอยากจะเข้าไปอวยพร <laughs> ดีละ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณไปยังท่านนายกไก่ด้วยนะครับท่านกิติกรนะครับ ธีระธนานนท์นะครับผมขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับท่านนายกไก่นะครับผม
ครับมานั่งให้กำลังใจกันอยู่
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองอุดรธานีนะครับผมขอกราบขอบคุณนะครับ
ครับผมนะ เข้าบ้านไปแล้วบริษัทอุดรเจริญศรี1968นี่หว่าเฮ้ยเฮียปูกับท่านนายกไก่นั่งอยู่เว้ยดีละเดี๋ยวจะเข้าไปกราบท่านอำนวยอวยโชคอวยชัยให้พรกันหน่อย <laughs> ดูนะครับลีลาการแสดงของลูกหลานอุดรธานีเอาดิเอาดิ นี่ ช้าๆไว้ลูกใจเย็นๆรู้ว่าเวลาที่รอเล่นมานาน เป็นคู่ใหม่นะครับนะและเป็นความสามารถของน้องๆนะความตื่นเต้นก็อาจจะมีได้นะเราก็ตบมือให้กำลังใจกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับนะตบมือให้กำลังใจกับมือหัวและมือหางครับ
นะครับการถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดงครับในสรีระของนะครับลูกศักดิ์สิทธิ์พญาสิงโตสิงห์ทองครับอำนวยอวยพรครับให้กับทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ
หรือที่เขาเรียกว่าจริงใจนะครับนะสิงโตทองนะครับนะ